อ่านะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงสายๆเที่ยงๆแบบนี้ต่อนะครับอื้อหือเหลือแค่ชูเสื้อแล้วสำหรับดาวินนูนเยสนะครับตอนนี้เพราะว่าเบนฟิก้าครับ confirm แล้วว่าปล่อยนูนเยสซบลิเวอร์พูลครับเจ็ดสิบห้าบวกยี่สิบห้าล้านยูโรโอ้โหถือว่าเยอะมากๆนะครับ สาวกเดอะครอปครับไม่ต้องรอนานแล้วนะครับเมื่อล่าสุดสโมสรเบนฟิก้าครับชิงประกาศแล้วนะว่าพวกเขาเนี่ยตอบรับข้อเสนอซื้อตัวดาวินนูนเยสจากลิเวอร์พูลครับด้วยค่าตัวรวมเงื่อนไขกว่าหนึ่งร้อยล้านยูโรโอ้โหสุดจัดนะฮะ หงแดงลิเวอร์พูลครับเดินเกมอย่างหนักครับในการพยายามคว้ากองหน้าวัย ยี่สิบสอง ปีโดยก่อนหน้านี้มีรายงานว่าพวกเขาเนี่ยตกลงสัญญากันที่หกปีครับกับนักเตะได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับจูเลียนวอลครับผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของลิเวอร์พูลเนี่ยได้มีการเดินทางไปที่โปรตุเกสครับเพื่อคุยเรื่องโครงสร้างค่าตัวของนักเตะกับทางรุยคอสตานะครับประธานสโมสรเบนฟิก้าเรียบร้อยแล้วนะฮะ ล่าสุดครับทีมดังแดนฝอยทองเนี่ยได้มีการออกมาประกาศยืนยันแล้วนะว่าพวกเขาเนี่ยตอบรับข้อเสนอเจ็ดสิบห้าล้านยูโรบวกกับเงื่อนไขเพิ่มเติมอีกยี่สิบห้าล้านยูโรนะครับ นูนเยสครับกับเอเย่นส่วนตัวนั้นนะอยู่ที่ประเทศสเปนนะและตอนนี้เมื่อสองสโมสรเจรจากันเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยเขาจะเดินทางไปยังอังกฤษครับในวันนี้นะครับเพื่อตรวจร่างกายและปิดดีลกับลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการนะครับ ก็ชัดเจนแล้วนะว่าปิดดีลกันไปที่เรียบร้อยแล้วก็รอที่จะไปเปิดตัวชูเสื้อใหม่ที่แอนฟิลด์นะครับน่าจะเห็นในวันนี้เลยที่ดาวินนูนเยสมาตรวจร่างกายน่าจะเป็นช่วงประมาณดึกๆของคืนวันนี้ของบ้านเรานะครับถ้าเป็นบ้านเขาจะเป็นช่วงกลางวันนะครับ ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงต่อสำหรับดาวินนูนเยสใส่เสื้อลิเวอร์พูลแล้วจะเป็นยังไงนะฮะสำหรับ ก็นะครับมีข่าวมานานนานแล้วครับสำหรับดาวินนูนเยสเรื่องข่าวคราวการย้ายทีมตอนนี้ก็น่าจะชัดเจนเรียบร้อยแล้วว่า ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกให้ไปเลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับดีลดาวินนูนเยสที่จบกับลิเวอร์พูลนะครับถือว่าสงครามจะสิ้นสุดใกล้แล้วนะครับสงครามการซื้อนักเตะดาวินนูนเยสรายนี้นะฮะ ก็มาจบที่ลิเวอร์พูลจนได้นะครับทุกคนคิดว่าไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณครับที่รับฟังนะฮะสวัสดีครับ